จะช่วยคนที่มีรายได้น้อยผมไม่ขัดข้องเลยแม้แต่นิดเดียวแต่ไม่ใช่เอาเงินที่ต้องกู้มาแล้วไปให้เจ้าสัวบอกช่วยใช้เงินหน่อยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจช่วยผมกระตุ้นเศรษฐกิจคนรวยทั้งสิ้นเลยมีที่ไหนเขาทำกันนะฮะ
แค่ไหนถึงเรียกว่ารวย มีใครบอกผมหน่อยได้ไหมว่าแค่ไหนเรียกว่ารวย แล้วรวยนี่วัดจากอะไร income หรือ wealth อันนี้เป็นความหนักใจของผมนะ รายได้ต่อเดือน
ใช่
บางคนไม่มีรายได้ แต่มีสินทรัพย์เป็นพันล้านเป็นหมื่นล้าน จะเรียกเป็นคนรวยหรือเปล่า
อ้าว
สำหรับผมเนี่ยง่ายมากเลยนะครับถ้าเงินในบัญชีธนาคารรวมกันทุกแบงก์มีไม่ถึง10,000 บาทเนี่ยเอาไปเลยครับการให้เท่ากันคนรวยคนจน10,000 บาทมีความหมายกับคนคนหนึ่งมากกว่าคนที่มีเยอะทำอย่างนี้ต้องอธิบายฮะถ้าให้เท่ากันเหลื่อมล้ำทันทีครับ
ผมยืนยันว่ามีความจำเป็นที่ต้องใช้ดิจิทัลวอลเล็ตในการกระตุ้นเศรษฐกิจ
แต่ถ้าบอกว่าเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วเอาไปให้คนที่มีอันจะกินด้วยอันนี้ต้องอธิบายหนักเลยครับเพราะเงินนี้ไม่ได้เป็นเงินของนายกนะฮะเงินนี้เป็นเงินที่ต้องกู้มากู้มาเนี่ยทุกคนในประเทศนี้เป็นหนี้หมด
การกระตุ้นเศรษฐกิจต้องมีทั้งระยะสั้นระยะกลางระยะยาวนะครับ เรื่องของการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานก็เป็นเรื่องของระยะยาว นะครับ ซึ่งก็ต้องมีการจัดสรรงบประมาณที่มันเหมาะสม แต่ถ้าเราจะไม่มีระยะยาว ถ้าเกิดระยะสั้นมันไม่เกิด วันนี้เนี่ยความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเนี่ยถ้าเกิด พี่โอลงไปพื้นที่เนี่ยก็จะรู้ว่าเขาเดือดร้อนมากขนาดไหน
ครับ
นะครับ ผมยืนยันว่ามีความจำเป็นที่ต้องใช้ ดิจิทัลวอลเล็ตในการกระตุ้นเศรษฐกิจ นะครับ และอย่าลืมนะครับเป็นการกระตุ้นครั้งเดียวเป็นการกระตุ้นครั้งเดียวนะครับ 540,000 ล้าน ไม่ใช่เป็นงบผูกพันทุกที่เที่ยวทำทุกปี
ครับ
นะครับเราจะได้เมื่อไหร่นะครับ ตอนนี้ก็อย่างที่บอกเราพยายามที่จะปรับปรุงวิธีการที่จะแจกวิธีการที่จะใช้อยู่ อาจจะมีการ delay ไปบ้าง แต่ว่าก็การเป็นการ delay ซึ่ง เราต้อง น้อมรับคำแนะนำคำติชมคำที่หลายท่านอยากให้มีการเปลี่ยนแปลง นะครับเราก็กำลังปรับอยู่นะครับ แต่พยายามให้ได้เร็วๆที่สุด
ตอนนี้กรอบคิดยังได้ทุกคนไหมที่16
ปรับ
ปีขึ้นไปหรือว่าดูฐานรายได้แล้วถ้ารวยเกิน้
ยังได ทุกคน แต่ท่านผู้ว่าให้ข้อคิดมาว่าคนรวยเนี่ย
ครับ
ควรจะได้ไหม
จะช่วยคนที่มีรายได้น้อยผมไม่ขัดข้องเลยแม้แต่นิดเดียว แต่ไม่ใช่ เอาเงินที่ต้องกู้มาประเทศนี้ต้องกู้มา แล้วไปให้เจ้าสัวบอกช่วยใช้เงินหน่อยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจช่วยผมกระตุ้นเศรษฐกิจ คนรวยทั้งสิ้นเลย มีที่ไหนเขาทำกันนะฮะ
แค่ไหนถึงเรียกว่ารวย มีใครบอกผมหน่อยได้ไหมว่าแค่ไหนเรียกว่ารวย แล้วรวยนี่วัดจากอะไร income หรือ wealth อันนี้เป็นความหนักใจของผมนะ รายได้ต่อเดือน
ใช่
บางคนไม่มีรายได้ แต่มีสินทรัพย์เป็นพันล้านเป็นหมื่นล้าน จะเรียกเป็นคนรวยหรือเปล่า
อ้าว จะกรองยังไง
ใช่ไหมครับคืออันเนี้ยผมเห็นใจทางด้าน
เอา นี่ท่านนายก
ท่านรัฐมนตรีช่วยคลังกับผมก็นั่งอยู่เนี่ยสองท่านน่ะผมเกิด
นิด
cut off คนที่มีรายได้ต่อเดือนเดือนละ100,000 บาท แล้วถ้าเกิดเขาบอกว่าโอ้โหผม รายได้110,000ผมไม่ได้เนี่ยเขาน้อยใจแล้วว่าไงใคร
ท่านก็
ผมอยากเห็นให้ใครมาบอกผมว่าตรงไหนคือ definition ของคนรวยผมว่าชัดเจนอย่าบอกว่า50
เดี๋ยวให้เป็น
ล้านหรือ100 ล้านบอกเลยดีกว่า15 ล้าน5 ล้าน10 ล้าน แล้วขอให้เอาเป็นฉันทามติมาผมเชื่อรัฐบาลนี้พร้อมที่จะรับฟังว่า
ฟังแล้วเปลี่ยน
คนเหล่านี้ว่าคือคนรวย
ฟังแล้วปรับได้
แล้วก็จะไม่ได้ดิจิทัลวอลเล็ตมูลค่า 10,000 บาท คือมันไม่ใช่เป็นความมันไม่ง่ายอ่ะมันไม่ง่ายแต่ว่าไม่ได้บอกว่าไม่รับฟัง นะครับรับฟัง
ฟังแล้วพร้อมปรับ
เข้าใจ แล้วพร้อมทำแล้วก็ไม่ได้เอาข้อยากตรงนี้มาบอกว่าจะไม่ทำ แต่ว่าก็กำลังดูอยู่ ทีมงานก็กำลังดูอยู่ว่าจะวัดจาก
ผม
income จะวัดจาก wealth หรือจะวัดจาก income อย่างเดียวหรืออะไรคือมันมีหลายๆมิติที่เราต้องมานั่งพูดคุยกัน